สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาบันทึกรายการค้านะคะ วันที่ 13 มกราคมนะคะ วันที่ 13 มกราคมนะคะ จ่ายค่าอบรมโปรแกรมบัญชีนะคะ ให้กับบริษัท Panasonic ประเทศไทยจำกัดนะคะ เป็นเงินสด 10,000 บาท บวก VAT 7% ได้รับใบส่งของทับใบกำกับภาษี ทับใบเสร็จรับเงินนะคะ เลขที่ 3000 ทำการหักภาษีณที่จ่ายตามมาตรา 3 เตระสะนะคะ หัก 3% ค่ะ ไปที่โปรแกรมกันเลยนะคะ เราจะเข้าไปที่ระบบซื้อและสั่งซื้อสินค้านะคะ ไปที่ปุ่ม Workflow ค่ะ เราจะเข้าไปทำงานที่ invoice บริการนะคะ โปรแกรมจะให้เราเลือกอยู่ 2 รายการนะคะ คือ 2.1 ซื้อสดและ 2.2 ซื้อเชื่อนะคะ เราในที่นี้เราจะเข้าไปทำงานที่ 2.1 นะคะ ซื้อสดค่ะ เมื่อเข้าไปแล้วนะคะ โปรแกรมนะคะจะให้เราเลือกเล่มเอกสารนะคะ ซึ่งในที่นี้ก็คือ 0001 ค่ะ กดโอเคเลยนะคะ เมื่อเข้าไปแล้วนะคะ เราจะทำการเพิ่มค่ะ กด F3 เพิ่มค่ะ เลขที่เราจะไม่ใส่นะคะ เราจะมาที่เลขที่อ้างอิงเลยนะคะ เลขที่อ้างอิงนะคะ คือเลขที่เอกสารที่เราได้รับจากซัพพลายเออร์นั่นเองค่ะ ก็คือเลขที่ 3000 นะคะ มาที่วันที่เอกสารเลยนะคะ วันที่เอกสารก็คือ 130158 ค่ะ รหัสผู้ขายนะคะ เราจะใส่จุดและ Enter ค่ะ ผู้ขายของเรานะคะ ก็คือบริษัท Panasonic ประเทศไทยจำกัดค่ะ กดเลือกเลยนะคะ โปรแกรมจะแสดงยอดหนี้ให้ขึ้นมาให้ดูนะคะ ซึ่งในขณะนี้ก็คือ0ค่ะ ยังไม่มียอดหนี้นะคะ กดโอเคค่ะ โปรแกรมจะถามว่าใช้รหัสสาขาของผู้จำหน่ายในรายงานภาษีหรือไม่นะคะ ตอบ yes ค่ะ มาที่หน่วยเงินเลยนะคะ เราจะไม่ใส่ค่ะ เพราะเราใช้หน่วยเดียวคือหน่วยบาทนะคะ มาที่รายการสินค้าค่ะ ไปที่คอลัมน์ T นะคะ เราจะใส่จุดนะคะ ใส่จุดแล้วเราจะเลือก 3 นะคะ คือบริการค่ะ กด Enter เลือกเลยนะคะ มาที่รหัสสินค้านะคะ เราจะใส่จุด Enter ค่ะ ซึ่งในที่นี้ค่าอบรมโปรแกรมบัญชีของเรายังไม่มีนะคะ เราจะทำการเพิ่มค่ะ กดปุ่ม F3 เพิ่มค่ะ รหัสสินค้านะคะ เราจะเพิ่มเป็น E-05 นะคะ เพราะ รหัสสินค้าเดิมเราถึงแค่ E-04 นะคะ ชื่อสินค้านะคะ คือ ค่าอบรมโปรแกรมบัญชีนะคะ เมื่อเสร็จแล้วนะคะ เราจะลงมาที่รหัสกลุ่มสินค้าเลยนะคะ ซึ่งค่าอบรมโปรแกรมบัญชีของเรานะคะ จะไม่ได้ใช้รหัส 01 นะคะ เพราะ 01 เป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าค่ะ เราจะใส่จุด enter นะคะ มาที่ โปรแกรมจะให้เลือกกลุ่มสินค้านะคะ เราจะ ซึ่งมีอยู่แล้วคือ 01 เครื่องใช้ไฟฟ้าค่ะ แต่เราจะไม่เลือกนะคะ เราจะเพิ่มเป็น รหัสคือ 02 นะคะ เพิ่มเป็นชื่อก็คือค่าบริการนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราจะกด F10 บันทึกค่ะ กดเลือก 02 นะคะ เมื่อเสร็จแล้วนะคะ เราจะไปที่หน้าที่ 2 กันนะคะ หน่วยนับมาตรฐาน เราจะใส่จุด enter ค่ะ หน่วยนับมาตรฐานในที่นี้เรามีแค่ 01 นับเป็นเครื่องนะคะ แต่ค่าอบรมค่าบริการนะคะ งานค่าบริการเราจะนับเป็นครั้งนะคะ เราจะกดที่ปุ่มเพิ่มเพื่อทำงานเพิ่มนะคะ หน่วยนับนะคะ เราจะใส่เป็นรหัส 02 นะคะ เพิ่มเป็นครั้งนะคะ เรานับเป็นจำนวนครั้งค่ะ เมื่อเสร็จแล้วเราก็กด F10 บันทึกนะคะ เลือก 02 ค่ะ นับเป็นครั้งนะคะ ซึ่ง ในรายการนี้นะคะ เราจะทำการผูกบัญชีค่ะ เราจะจับคู่บัญชี ซื้อสดนะคะ แต่ ถ้าเป็นงาน บริการนะคะ เราจะจับคู่กับ บัญชี ที่เหมาะสมนะคะ เราจะเลือกเป็น ค่า จ้างและค่าบริการนะคะ เราจะใส่เป็น 512002 นะคะ บัญชีซื้อเชื่อก็เหมือนกันนะคะ เราจะใส่เป็น 512002 ค่ะ เราทำการผูกบัญชีนะคะ เพื่อจะเมื่อมีการบันทึกลงบัญชีอัตโนมัตินะคะ จะได้ลงบัญชีถูกต้องนะคะ กด F10 บันทึกเลยค่ะ โปรแกรมจะถามว่ายังไม่ระบุรหัส ระบุผู้จำหน่าย BOI หรือผู้จำหน่าย Non BOI นะคะ เราจะต้องการเซฟหรือไม่ เราตอบ yes นะคะ เมื่อเสร็จแล้วนะคะ เราจะมาเลือกเป็นค่าอบรมโปรแกรมบัญชีนะคะ เราจะกดเลือกค่ะ เมื่อได้มาแล้วนะคะจำนวนนะคะ เราจะใส่1นะคะ เพราะเราใช้บริการแค่1ครั้งนะคะ ราคานะคะ ราคาซื้อนะคะ เท่ากับ 11ค่ะ กดโอเคเลยนะคะ เมื่อเสร็จแล้วนะคะ เราจะมาที่การบันทึกภาษีหักหน้าที่จ่ายนะคะ เราจะเปลี่ยนเป็น Y ค่ะ มาที่เลขที่อ้างอิงนะคะ ก็คือ 3000 ค่ะ คือเลขที่ของเอกสารนั่นเองค่ะ ไปที่เงื่อนไขการหักภาษีนะคะ ในโจทย์ของเรา ก็คือหักภาษีหน้าที่จ่ายก็คือ 1 นะคะ หักตามมาตรา ก็คือ 1 นะคะ 3 เตระสะค่ะ มาที่ประเภทเงินได้นะคะ เราใส่กด enter ค่ะ เมื่อไม่มีเอกสารใดๆเหลือที่บันทึกไว้นะคะ เราจะต้องบันทึกเองนะคะ คือค่าอบรมโปรแกรมบัญชีค่ะจำนวนเงินได้นะคะ โปรแกรมจะเราพิมพ์ผิดนะคะ เดี๋ยวขอยกเลิกก่อนนะคะ ตัวนี้เป็น 10,000 มูลค่านะคะ เราไม่จำนวน1ครั้งนะคะ เรามาใส่เป็น 10,000 นะคะ โอเคค่ะ เราจะเข้าไปที่บันทึกภาษีหักหน้าที่จ่ายนะคะ เลขที่อ้างอิงก็ 3000 ค่ะ เงื่อนไขก็ 1 นะคะ มาตรา 3 แต่ละสาวคือ 1 ค่ะ ประเภทเงินได้นะคะ คือค่าอบรม โปรแกรม บัญชีนะคะ เสร็จแล้วก็กด Enter ค่ะ อัตราภาษีนะคะ เราจะใส่ 3 ค่ะ ไม่ต้องใส่เปอร์เซ็นต์นะคะ กด F4 บันทึกค่ะ เมื่อเสร็จแล้วนะคะ เราจะ F10 บันทึกอีกครั้งนะคะ โปรแกรมนะคะจะขึ้นการลงบัญชีอัตโนมัติให้เรานะคะ ที่เลขที่ voucher เลขที่ PC 58010001 นะคะ ที่หัว voucher นะคะ ก็คือเลขที่อ้างอิงและชื่อบริษัทค่ะ Panasonic นะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็กด F10 บันทึกค่ะ ต้องการพิมพ์หรือไม่นะคะ เราจะตอบ no ค่ะ โปรแกรมจะขึ้นหน้าจอนะคะ ให้เรากรอกเอกสารหรือทำงานต่อนะคะ เราเลือกไม่ทำงานนะคะ เรากด Escape ออกค่ะ ยกเลิกข้อมูลนี้นะคะ ตอบ yes ค่ะ เข้ามาแล้วนะคะ หน้าจอของเราก็จะมีรายการอยู่ 1 รายการค่ะ คือรายการเลขที่ 000001 นะคะ แล้วก็เลขที่อ้างอิง 3000 นะคะ วันที่ 13 0158 Panasonic ค่ะ ตรวจสอบแล้วว่าถูกต้องนะคะ แล้วก็ Escape ออกค่ะ Cancel ค่ะ เป็นอันเสร็จนะคะ